ดรีม125ปลายท่อ เจ้าของแจ้งว่ากินน้ำมันเครื่องนะครับ กินได้เบาได้ มีอาการควันไหลนะครับกินน้ำมันเครื่องน่าจะไม่ถึงครึ่งเดือนนะ ต้องถ่ายบ่อยๆนะตัดสินใจ ทำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลื้อกันดู ผม หา mark นี่นะครับ mark O ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดตัว T ในช่องนี้ครับตัว T นี่นะครับ mark O ตรงนี้ นี่นะครับ จะมาดูว่าโซ่เราลิ้นยังใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้ยังตึง จับดู ตึงๆอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเหลือเยอะหรือเปล่า ถ้าเหลือเยอะเราก็ไม่ต้องถอดนะครับ นี่นะครับความ เหลือของเช็คโซ่เราลิ้นน่าจะไม่ต้องเปลี่ยนโซ่เราลิ้นนะครับเนี่ยเหลือเยอะครับเหลือเยอะ เห็นไหมดันไม่ลงแล้วเหลือต้อง เหลือเยอะครับไม่ต้องถอด เหลือเยอะแล้วก็ไม่ต้องเปิดฝานะครับ ไม่ต้องเปิดจานไฟ ถ้าเหลือน้อยกำกวมก็เปลี่ยน ครับร่องรอย การกินน้ำมันเครื่อง ลูกเหมือนยังใหม่อยู่เลยนะ เขม่าเพียบ ครับเราจะมาวัดลูกสูบดูนะครับว่ามันไซส์อะไร52 52.5 น่าจะเป็น standard เนาะ แหวนอัดก็ยังเด้งดีอยู่นะน่าจะ นี่นะครับ แหวนกวาดน้ำมันเนี่ย โอ้ตายครับ ไม่ยอมปากแหวนไม่ยอมถ่างขึ้นมาเลย แบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นด้วยแหวน นี่นะครับ เนี่ย จมเลย ครับเป็นด้วยแหวน ที่กวาดน้ำมันเครื่องนะมัน ครับจมไปแล้วไม่ยอมปากแหวนไม่ยอมเด้งไปแล้วเนี่ยแต่แหวนอัด กำลังอัดยังดียังติดได้แล้วก็เดินเบาได้นะแต่ว่ามัน กินน้ำมันเครื่องก็เป็นด้วยนี่นะครับสาเหตุ ติดเลย น่าจะติดขี้เขม่านะครับ ไม่ยอมเด้ง ครับดูปากแหวนนะครับ ปากแหวนกำลังอัด ก็ถือว่ายังไม่ห่างเลยนะครับยังใช้ได้อยู่เป็นด้วยแหวน กันน้ำมันเครื่อง ครับ สาเหตุที่มันกินน้ำมันเครื่องนี่ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาที่ฝาสูบเต็มเลยพอใช้ไปเดี๋ยวก็วาล์ว ไอเดียเสียก็มีเขม่าเข้าไปค้าก็ปิดไม่สนิทนะน่าจะประมาณแก้ไขก็เลย รื้อมาแล้วก็คว้านใหม่นะครับเปลี่ยน ลูกสูบเปลี่ยนแหวนใหม่แล้วก็ ทำบ่าวาล์วใหม่อาจจะบดวาล์วใหม่หรือเก็บบ่าวาล์วเล็กน้อยแล้วก็ บดก็น่าจะประมาณนี้นะครับโซ่เราลิ้นไม่เสีย จะจบที่คว้านแล้วก็ ปาดบ่าวาล์วใหม่ บดวาล์วใหม่ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามไว้เจอกันคลิปหน้า